สวัสดีครับผมศิระอนุภักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อสินะครับปัจจุบันก็อายุสี่สิบสองปีนะครับเชื่อพระเจ้ามาได้สัก ประมาณสี่ปีกว่าๆครับผม ก็จริงๆแล้วผมก็ เคยรู้จักพระเจ้าแล้วนะครับแต่ว่า ก็ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นก็วัยรุ่นมันก็มีความสุขดีนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร เออเราก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ได้รับความยอมรับคนหนึ่ง ใช้ชีวิตแบบไม่ไม่ได้คิดถึงอนาคตนะครับ บางทีก็หมดไปกับการสังสรรค์การกินเหล้าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับก็อยู่ต่อมานะครับมันก็มีมันก็มีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เพื่อนผมกลุ่มนี้ก็คือคบกันมาค่อนข้างนานนะครับด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันไว้ใจกันอย่างเงี้ย ความสนิทสนมเราก็เลยมีการลงทุนร่วมกัน นะครับ ครับแล้วมันก็เกิดปัญหาเรื่องการเงินเกิดปัญหาการขาดทุนนะครับแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องส่วนแบ่งทางการเงินที่มันมีปัญหาคือมันไม่ลงตัวนะครับ เกิดการไม่ไว้ใจกันขึ้นมา มีการแจ้งความดำเนินคดีเกิดขึ้นนะครับไม่เคยคิดนะครับว่าเพื่อนแบบที่สนิทกันมากแบบรู้จักกันมานานแบบว่า สุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องที่ว่าต้องมาฟ้องร้องกันขนาดนี้นะครับเหมือนอยู่ๆผมก็ต้องเสียเพื่อนทุกคนไปหมด มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากผมผมรับไม่ทัน อีกเรื่องนึงที่ผมก็เป็นทุกข์ด้วยแล้วก็เป็นกังวลด้วยคือผมเองก็ ไม่มีประสบการณ์ในการ ขึ้นศาลหรือเขาไม่เคยมีคดีความอะไรกับใครนะครับพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมเองก็ ทำอะไรไม่ถูกนะครับพอวันหนึ่งมันมีหมายเรียกอะไรมาจากทางสถานีตำรวจเนี่ยมาแปะหน้าบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่า เออเราเราตื่นเต้นเรากังวลเราทำอะไรไม่ถูกคือผมเองก็ไม่มีทนายไม่มีคนรู้จักไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นก็รู้สึกว่า มืดแปดด้านเลยคือ ทั้งในด้านกฎหมายเราก็ไม่รู้จะพึ่งใคร นะครับเงินทองเราก็ไม่มีมาก แล้วก็ทั้งในด้านความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูงก็เหมือนอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนเหมือนไม่มีเพื่อนไม่มีความสุขช่วงนั้นผมช่วงที่ผมไม่มีความสุขเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่มีทางออกนะครับกับปัญหาที่ผมเจออยู่นะครับ ในวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ มาเจอกับ พี่เจนะครับสืบพงษ์ใจกล้านะครับจริงๆเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็รู้จักกันนะครับก็พอได้เจอกันเนี่ยพี่เจก็มีก็ได้หนุนใจผมนะครับให้ให้กลับมาหาพระเจ้าผมก็เลยเชื่อว่าพระเจ้าจะสามารถช่วยผมได้นะครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มตัดสินใจที่จะ กลับมาเดินกับพระเจ้าแล้วก็มาผูกพันตัวอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้นะครับ ผมเริ่มมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นนะครับปัญหาหลักๆที่เป็นความเครียดของผมที่เป็นปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องคดีความนะครับ หลังจากที่ผมได้อธิษฐาน และพี่น้องก็อธิษฐานเผื่อผมนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ย หมดความกังวล เรื่องนี้นะครับเพราะผมมั่นใจในในพระเจ้าครับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมครับ พอหลังจากนั้นนะครับผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานนะครับก็คือได้ส่ง คนคนหนึ่งมาช่วยผมนะครับก็คือเป็น ทนายแล้วก็เป็นคริสเตียนด้วยนะครับ พอเรามีโอกาสได้รู้จักกันแล้วก็ รู้ว่าเขาเป็นคริสเตียนเนี่ยเขาเองก็ ค่อนข้างจะดูแลทางผมเป็นพิเศษโดยที่ยังยังไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีเหตุการณ์ใดๆรุนแรงเกิดขึ้น ไม่มี ไม่มีการจับกุม ไม่มีการต้องใช้เงินประกันตัวใดๆก็เป็นเรื่องที่ผม ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากๆที่ ที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานผมครับ ก็เมื่อผมตัดสินใจที่จะ เข้ามาผูกพันตัวแล้วก็มาเดินกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆเรื่องนะครับ พระเจ้าก็ช่วยผมในด้านของสภาพจิตใจด้วยนะครับก็คือจากที่ผม ใช้ชีวิตอย่างมีความกังวลใจไม่มีความสุข นะครับผม มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงนั้น ผมเริ่มกลับมามีชีวิตมากขึ้นผมเริ่มกลับมามีความสุข พระเจ้าเริ่มประทานความสุขให้ผมนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าพระเจ้าเนี่ย จะอยู่กับผมตลอดเวลา ความกังวลใจก็หายไปครับจากที่ จากที่ว่าไม่มีความสุขเลย จะทำอะไรก็ไม่มีความสุขไปหมดทุกอย่างเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ผมกลับมามีความสุขได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ผมเชื่อว่าถ้าผมไม่มีพระเจ้าในวันนี้นะ ผมก็น่าจะ ยังคงเป็นคนที่มีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ผมจะไม่มีความสุขได้เลยนะครับ นอกจากเรื่องคดีความแล้วที่พระเจ้าทรงอวยพรผมนะครับก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับใน ในชีวิตส่วนตัวผมที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็สามารถที่จะหยุดสังสรรค์เลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่เลิกแบบสิ้นเชิงเลยจริงๆโดยที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลาอะไรเลยนะครับ ครับก็อยากหนุนใจนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับอยากให้ลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ลองศึกษา พระวจนะคำของพระเจ้าดูก่อนนะครับแล้วท่านจะพบกับสันติสุข ที่เกินความเข้าใจ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ